จะมาขอเบอร์โทร ท่าน พระครูเกษมนี่เนาะพระครูเกษมเนาะ เออสารแน่สารแน่ที่น้องคนเนาะนี่เนาะเนาะเอ๊ะ ก็จะได้เนี่ย เนาะทุกคนเก่า
กราบแล้วเนาะ กราบงามๆสามครั้งพร้อมๆกราบ กราบสอง กราบสาม ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พร้อมตังพระธรรม พร้อมตังพระสงฆ์ ขอน้อมระลึกถึงบุญคุณของครูบาเจ้าพรหมา พระมัจจโก พระอุปัชฌายะแห่งวัดพระพุทธบาทตากผ้า ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้สนใจในบุญทุกๆท่าน ขอเจริญพร คุณโยมแม่จันสม สิทธิ นะ พร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมบ้านวังสะแกง ตำบล หนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ตีตั้งอกตั้งใจเหมารถตู้มา ตั้งแต่ตีห้า ออกจากเวียงหนองล่อง แล้วก็เดินทาง มาผ่านเชียงใหม่ ผ่านสันทรายผ่านแม่แตง พดเผียวเมืองป้าววังหิน ตอนนี้ท่านทั้งหลายได้มาแล้ว สู่วัดป่าสหธรรมิการาม บ้านศรีประดู่ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ แห่งที่สาวสี่ อยู่ตำบลแม่ปัง อำเภอป้าวเชียงใหม่ใกล้ๆกับหลวงปู่แหวน เขาก็ผ่านมาตะกี้นี้นะ นั่นจะมาได้ข่าว จากคุณโยมแม่จันสม สิทธิโมะนะว่าอยากจะมาตานเตียนวสา ก็เลยถามว่าไปตานกี่วัด ถามว่าตานวัดเดียวอ๋อนึกว่าจะตะเวนไปเรื่อยๆ เจตนาก็จะมาวัดป่าสหธรรมิการาม เพราะว่าได้ฟังธรรมะจากตุลุงตลอด ห้าหกเจ็ดปีแล้ว มีสถานีวัดพระพุทธบาทตากผ้า ก็ อาตมาจัดรายการมาตลอดในเรื่องนามคำว่าเสียงธรรมจากศิษย์เก่า เพราะตุลุงเป็นศิษย์เก่าครูบาพรหมา ศิษย์เก่าพระบาทตากผ้า ตุลุงก็เป็นคนเมืองเป้าเนี่ย บวชตั้งแต่ปีหนึ่งห้า แล้วปีหนึ่งหกอยู่นี่ปีหนึ่งเจ็ดอยู่กรุงเทพปีหนึ่งแปดไปอยู่กับครูบาเจ้า นะได้รับ ความรู้ความเข้าใจ ได้ธรรมะจากครูบามานัก เพราะเป็นคนใกล้ชิดครูบา นะ แล้วก็ได้มาสร้างวัดนี้ เมื่อปีสองห้าสองสี่วัดนี้เกิดขึ้น แต่ปีสองห้าสองสี่บ่มีทุเจ้าเตื้อ ปีสองห้าสองห้า ทางคณะสงฆ์นิมนต์ตุลุงเกษม อาตมา มาอยู่ที่นี่ ยังมียังเด้อ มุง ศาลามุงคาน้อยๆหมอกผามควายเนี่ยนะ เริ่มแรกขนาดนั้น อาตมาก็เลยได้มาพัฒนา มาเผยแผ่ธรรมะที่นี่ เกือบสี่สิบปีแล้ว นะ ก็วัดนี่ก็ เนื้อที่แปดสิบสองไร่ สองงานสิบสี่ตารางวา เป็นป่ารักษาป่าไว้ นะ เนี่ย ป่าเบญจพรรณมีสปะไม้ที่นี่ไม่ได้ปลูกมันเป็นธรรมชาติของมัน ผลไม้ป่าก็มีนัก ไม่ว่าจะเป็นบะแฟน บะมื่นบะมือบะเกิ้มบะกอกบะขามป้อมบะตึง บะนะ อ่าบะเกลือ มีนี่หมด ผลไม้รากไม้ที่เป็นธรรมชาติที่ออกเอง นะ นั่นก็ถือว่าเป็นสำนักปฏิบัติ อาตมาก็เลยมาเผยแผ่ธรรมะให้แสงสว่าง แต่ในภาษานี้ตุลุงจะจำภาษาอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก ไปมาไปมาตลอดแต่ปีนี้จะจำภาษาเมืองไทยเอา จะจำภาษาที่นี่ ฉะนั้นก็จะดึงญาติโยมเข้าวัดเข้าวาหนักขึ้น ไปอยู่เดนมาร์กก็เป็นสาขาของพระบาทตากผ้าเนี่ย ชื่อว่าวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร นะ เมื่อปีสองห้า ศูนย์ห้าพระเจ้าแผ่นดินเดนมาร์กเป็นมหาครูบา และที่สุดก็พระเจ้าแผ่นดินเดนมาร์กเนี่ยให้ก่อนนิมนต์ให้ครูบาส่งตุเจ้าไป ที่สุดอาตมาก็ได้ไปอยู่เดนมาร์ก ตั้งแต่ปีสามสี่ สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสามสิบปีละ แล้วก็ไปเผยแผ่ ไม่ใช่เฉพาะ สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ เยอรมันเบลเยียมฮอลแลนด์สหรัฐเช็ก อังกฤษไอซ์แลนด์อิสราเอลรัสเซียสวิตเซอร์แลนด์หมดเนี่ย อืม
อู้ภาษา
อ่าโอ้โอ้ภาษาอังกฤษด้วยพอเพราะว่า
ใช้ใช้ภาษา
อืม ภาษาเดียวอยู่เดนมาร์กก็เป็นภาษาเดนมาร์กนะ แต่ทุเจ้าตัวนี้เป็นทุเจ้าเยอรมัน ตีตะกี้นะ นี่ก็บวชตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นี่ก็จะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ ทุเจ้าฝรั่งนักที่นี่ ง่ายไปที่อื่นก็มีซิกไปก็มี มีต่างชาติอยู่นี่นัก คล้ายกับว่าวัดเนี่ยกลายเป็น วัดป่านานาชาติ มีชาติต่างๆมาปฏิบัติธรรม อาตมาก็เผยแผ่ เดี๋ยวนี้การเผยแผ่ธรรมะมันง่าย อาตมาเผยแผ่ทางวิทยุ หลายสถานี พระบาทตากผ้าเมืองลี่ก็ออก
อ๋อใช้ใช้
แล้วก็แล้วก็มีที่ออกถึงวันนี้แถมออกสดๆนี่ก็คือออกจากที่นี่ แล้วก็สถานีอยู่ที่ เจดีย์แม่ครัว นะ แล้วไปที่ประคำหลวงเรดิโอ เนี่ยได้ฟังกันทั่ว แล้วก็ยังเผยแพร่ในทาง เฟซอย่างมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ อาตมาก็จะเอาวีโอเนี่ยลงไปเป็น YouTube แถมเผยแพร่ทั้ง YouTube ทั้งไลน์แถม เนี่ยคือการให้ธรรมะ วันนี้อาตมาก็จะมอบธรรมะ เกี่ยวกับการตานเตียนเนี่ย จาก ญาติโยมจากบ้านวังสะแกงซึ่งเป็นบ้านที่มีชื่อเสียงดังตั้งเพลงเนาะ เนี่ย อันนี้เอี่ยวปะหลงเนี่ย
โอเค
อืมเอี่ยวปะหลงบ้านวังสะแกง
แดงตู้ลุงแดง
ตุลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส
ตู้ลุงแดง
เออ สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาท เนี่ย เพลง บอกว่างานไหนจะเปิดเพลงเนี่ย เนี่ยกลายเป็นว่าใครหันวังสะแกงยังไม่ได้ไปหันตัว แต่วังสะแกงมาหันนี้ละ
ระวังตะแกรง
อ่าตั้งใจมาดี นี่ มีแม่จันสมนำนี่แม่หยัง
ไม่โจ
แม่ จม จม
โจ
แม่จม บัวจมอ่าอันนี้แม่
บัว
บัวจมบัวพัด
บัวจัน
ฮะ บัว บัวพัดอ่าบัวจัน เนาะแม่ บัวคำโอ้ เออ บัวนะมีบัวนักดูเนี่ย
มีมีทั้งจันทร์ทั้งบัว
เออน่ะ น่ะ ก็มีอ้าวบอกชื่อให้เลยเนี่ยนะ
อันนี้ สงสาร
แม่ทองสาย
นี่กาญจนา
แม่กาญจนา
อันนี้ แม่ตา
แม่ตาคำ พูดเหรอ
เล่งเล่ง
เล่ง
ชื่อเล่น
กิติยานะเรื่องมดเนี่ยนะ อาตมาก็ขอโมทนาการตานเตียนเนี่ย <coughs> สมัครตานเตียนวสา ความจริงเตียนวสาเนี่ยเปิ่นใจกลางภาษาสมัยก่อนเปิ่นเอาจุดให้พระเณรที่มาบวชมาเรียนหนังสือ เนี่ยเปิ่นจุดไว้กลางแล้วก็นั่งแวดท่าน ท่องกาคากาคางาจาชาจาชญาลาตาลาตาดาลาทาละนะเฮียนตัวเมือง แวดเตียน มันเตียนใหญ่แล้วมัน มันแสงนักกันนั่งแวดกัน เนี่ย เนี่ยคือปูจาเตียนด้วยเนี่ยแล้วก็เฮียนหนังสือหนังหาด้วย ทีนี้ความหมายของเขาว่าบูชาพระรัตนตรัยเนี่ย มันมีเตียนสองเล่มนะซ้ายขวา เตียนสองเล่ม แล้วก็ธูปสามดอก
สามดอก
แล้วก็ดอกไม้ทั้งหลาย ความหมาย ธูปสามดอกหมายถึงอะหยัง เตียนสองเล่มหมายถึงอะหยัง ดอกไม้หมายถึงอะหยัง เนี่ยมันจะต้องมีความหมาย ธูปสามดอก หมายถึงอะหยังนะ พอจะหู้อยู่ว่า
จากปัญญาธิคุณวิสุทธิคุณและ พระมหากรุณาธิคุณ
ถูกต้อง เนี่ย ส่วนมากจะเข้าใจว่าพระธูปสามดอกคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแสดงว่าฟังแท้
ตั้งแต่ได้แต่
<laughs> อืม คือ พระพุทธเจ้ามีกุณนักนับบ่ได้ ย่อแล้วพระคุณพระพุทธเจ้ามีอยู่ เก้า ย่อลงมาแถมเหลือสาม สามก็คือที่แม่จันสมบัติตะเกีย หนึ่งพระปัญญาธิคุณ สองพระวิสุทธิคุณ สามพระมหากรุณาธิคุณ นี่คือพระคุณสามประการ พระปัญญาคุณพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบ ที่ปื้นไม้สลีมหาโพธิ์ อยู่ฝั่งตะวันตกแม่น้ำ แม่น้ำอย่างจำได้ก่อน เออเนรัญชลาเออ แล้วก็หันหน้าไปทางตะวันออกแล้วก็คืนนั้นเป็นคืนเดือนแปดเพ็ญบ้านเฮา นะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุ ปัญญาสามขั้น ปัญญาเนี่ยคือหนึ่งได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ สองได้จุตูปปาตญาณ สามได้อาสวัคคยญาณ คือที่ว่า จุตู ปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ พระเจ้าสามารถ ย้อนนึกจากตัวเก่าได้ ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตก่อนจะไปดุสิตเป็นพระเวสสันดร ย้อนไปสิบชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติอาสงไขย สี่อสงไขยกำไรแสนกับก็จำได้หมด เคยเกิดเป็นไผ่จื่อไอ้หยัง เป็นสัตว์เป็นงัวเป็นควายเป็นจ้างเป็นม้าเป็นมาหมด เนี่ยระลึกชาติได้หมด ข้อที่สองจุตูปปาตญาณเนี่ยสามารถหู้คนอื่นด้วย กำหนดคนอื่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคนนี้ตาบอดเพราะอะหยังคนนี้หูหนวกเพราะอะหยังคนนี้แขนกอดแขนด้วนเพราะกรรมอะหยังจะหู้เหตุหู้ผลของกรรมเขา เนี่ยคือ ว่าสัตว์โลกไปตามกรรม สองอย่างนี้ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเถอะ ปั๊มเป่งเปลี่ยนต่อไปจนได้ญาณที่สามคืออาสวัคคยญาณ ตรัสรู้ กิเลสหมด ได้แก่อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็ได้แก่หนึ่ง สอง นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่อย่างนี้เป็นห้องอริยสัจสี่แปลว่าความจริงอันประเสริฐ เนี่ยพระเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ แล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่ปัญญา บ่มีไผสอน ไปเฮียนมาทุกอาจารย์ เปิ้นสอนจนเสี่ยงภูมิปัญญาของอาจารย์ แต่ก็ไม่ได้ตรัสรู้ ปั๊มเป็งคนเดียวจึงได้ตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วก็กิเลสหมดไปการเกิดแถมบ่มีละ คนเฮาที่เกิดนี่เพราะกิเลส ถ้าหมดกิเลสก็ หมดการเกิดละ เนี่ยถ้าเฮาว่าบอกให้เกิดให้มันจึงเกิดอยู่เดีย กิเลสมันมีเนี่ย กิเลสมันมีก็ทำให้เขาต้องเกิดตายตายเกิด ทุกขาจติปุณณปุณังการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ลงไป ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์เนี่ย เนี่ยเป็นทุกข์ทั้งนั้น พระเจ้าก็บริสุทธิ์ละเขาเนี่ยบ่ต้องเกิดทำแล้วกิเลสน้อยเดียวก็บ่เหลือสำเร็จเป็นอรหันตาบริสุทธิคุณ โง่แล้วพระพุทธเจ้าก็ยัง แบบเพียงพอแต่ที่แรกก็จะสอน บ่สอนไผละ แต่พระญาพรหม เปิ้นลงมานิมนต์พระพุทธเจ้าสอนคน ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปั๊มเป่งปารมีมาเพื่อจะสอนคน แต่คราวนี้ คิดว่าจะมาสอน เปลี่ยนแปลงไม่ได้จะต้องสอนต้องมีคนอาราธนาให้พระพุทธเจ้าเทศน์ ใครเป็นคนอาราธนา คนแรกอะที่นิมนต์พระเจ้าเทศน์อะ พระพรหมอะ ที่เขาจังรัตนธรรมพมาจโลกาธิปติ สหัมปติกันอัญชลีอัน ชักชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปชัง ถ้าเขาแปลก็ม้วนเป็นสารพันยะ ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรม มา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคมธุลีบาทพระศาสดา เนี่ยบอกว่านิมนต์พระเจ้าแสดงธรรม สัตว์ในโลกนี้กิเลสน้อยก็ยังมี สัตว์โลกในโลกากิเลสน้อยก็ยังมี คือในโลกนี้คือพระเจ้า นะ สอนดอกบัวพ้นน้ำดอกบัว ก็ธรรมะกับวินัยที่ตถาคตสอนมาแล้วนะแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์นั่นนะจะเป็นศาสดาของเธอ จะเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ฉะนั้นเทียนจุดแล้วมันสว่าง เนี่ยคือ ถ้าเปรียบเทียบว่าประทีป คือเครื่องมือส่องทางเดิน ในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะ เป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ฉะนั้นน่ะธรรมะวินัยโลกนี้ถ้าขาด ศีลธรรม มันก็มืดบอด เดี๋ยวนี้เรา มีศีลธรรมจึงสว่างไสว เนี่ย นี่ดอกไม้บูชาพระสงฆ์เนี่ยมีดอกหลายอย่างเนี่ยนี่ดอก ดอกชมพอ ดอกกุศล เรียกกันสองอย่าง เงินดอกเกตถวา เนี่ยแต่ละดอกเนี่ยมาจากแต่ละที่ แล้วมารวมอยู่ในขันเดียวกันพานเดียวกัน เหมือนกับตู้เจ้าที่มาบวชเนี่ย บางองค์ก็มาจากความเป็นคนตุก บางองค์ก็เป็นคน องค์ก็เป็นเจ้าสวนเจ้าไร่เจ้านา บางองค์ก็เป็นพ่อค้าบางองค์ก็เป็นข้าราชการบางองค์ก็เป็นถึงกษัตริย์ เข้ามาบวชบวชแล้วมาอยู่ที่เดียวกันเหมือนดอกไม้ บางดอกก็มาจากที่สูงบางดอกก็มาจากที่ต่ำ เดียวกันบ่มีอย่างสูงอย่างต่ำ ตู้เจ้า เป็นตู้เจ้าแล้ว มีศีลเสมอกัน ไม่ต่ำ สมมติว่า ตู้ ปีตรงนั้นแหละบวชมาได้ปีหนึ่ง ตู้ป่อนั่นก็บวชวานเนี่ย ตู้ป่อก็ต้องกราบตู้ปีนะ เพราะเป็นบวชก่อน จะนับถือกันตามวาสา นะตู้เจ้าเนี่ยนะฉะนั้นแหละเหมือนกับดอกไม้มันอยู่รวมกัน ถ้ามาร้อยเป็นพวงมาลัยก็งามสวยงาม เนี่ยฉะนั้นน่ะทุก ดอกไม้ มีความ เทียนดอกไม้ อ่าแล้วก็จึงจะตุปัจจัยสังฆทานจึงน้ำกับข้าวต่างๆเดินทางมาจากวังสแกง กว่าจะมาถึงเมืองป้าวนี่ไกลแสนไกล แต่ฮือฮู้ว่าเมืองป้าวนี่เป็นดินแดนอริยะ หลวงปู่มั่นบรรลุอรหันต์ที่นี่ หลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาว ที่เขาผ่านมาจะมี หลวงปู่ขาวด้วย เนี่ยเปิ้นฮู้ธรรมที่ท่าน ครูบาอาจารย์ต่างๆเปิดมาเลือกอยู่เมืองป้าวนี่หมดก่อน ถึงแม้มันบ่เจริญอย่างที่อื่นแต่มันสงบสัปปายะแก่การ บำเพ็ญธรรม ท่านอาตมาในนามของวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอป้าวเชียงใหม่ ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมทั้งหลาย ซึ่งมีแม่จันสมเป็นเก้า ตลอดถึงญาติโยมบ้านวัง ตั้งสี่พ่อลูกก็ดีคือครูบา ป่าหนองเจดี ครูบาอินทจักรรักษา วัดน้ำบ่อหลวง สัมปะตองครูบาพรหมจักร วัดพระพุทธบาทตากผ้าละปูน ครูบาคำเพชร วัดพระธาตุดอยน้อยดอยหล่อ ปกห่มรักษา ท่านทั้งหลายให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรค สุขกายสุขใจโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอา ประเคน ประเคนเอา เตียนยกมานี่ก่อนวางได้ก่อน เตียนเตียนวางบนขันนะครับ หนักป่ะ อืม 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 ชุดกันนะ อย่าขับปอนนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุ สังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติ ยะถาเอวังโหตุดีและ บัดนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษเห็นว่าเดือนเก้าแหมเก้าค่ำ มาจุจอดลอดถึงเติงยังมูลศรัทธา ตั้งหลายมาจาก ขอบุญกุศลทั้งหลายจงคุ้มครองปกห่มรักษาท่านทั้งหลาย เพื่อพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนั่นจงจักมีเตียงแต่ดีหลีอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก ยะสวัตโกภลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาตุกโรกพยาเวราโสกาจตุจุปัตวา อเนกาอันตรายาปิวินัสจันตุอเสสโตสปปิติโยปิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
แล้วทำสุ